สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกม Avatar World สามารถจอยเกมเล่นด้วยกันได้แล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาเล่นเกมกับมาม่าค่ะ
ก่อนอื่นจะต้องสร้าง ID เกมก่อนนะคะ กดที่เราจะเคลมเหรียญได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนแล้วจะมีช่องให้เราใส่อีเมลไปนำรหัสมาใส่ กดที่ host เพื่อดูรหัส ID ของเรานะคะ เมื่อเราสร้าง ID เกมแล้วนะคะ เราสามารถไปกดเคลมเหรียญได้ 150 เหรียญเลยค่ะ กดที่ลูกโลกเพื่อดูรหัส ID ค่ะ เดี๋ยวเรามากดอีกเครื่องหนึ่งนะคะ กดที่จอยค่ะ และนำรหัสอีกเครื่องที่เราได้มาเอามาใส่เลยนะคะ แล้วก็กดจอยอีกทีนึง ทีนี้เราก็จะเข้าไปอยู่ในโลกเกมของอีกคนนึงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะกลับมาที่เครื่องมาม่าแล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งใจได้เข้ามาอยู่ที่ในโลกของมาม่าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะกดตัวละครของมาม่าออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ เปียสองข้างเลยนะคะ
ตั้งใจมาแล้วค่ะมาม่า
เดี๋ยวเราสองคนจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เครื่องสำอางตรงข้างหน้านี้หมาม่าใช้เหรียญที่รับมาฟรี 150 เหรียญมาซื้อเอานะคะ เซตนี้หมาม่าใช้เหรียญในการซื้อจำนวน 60 เหรียญนะคะ ยังเหลืออีก 90 เหรียญที่ยังไม่ได้ซื้อเลย ไม่รู้จะไปซื้ออะไรดีมาค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะแต่งหน้าแต่งตาตัวละครกันเลยนะคะ
ตั้งใจขอแต่งหน้าโทนก้อนมุงก้อนเมฆ ตั้งใจจะติดสายลุงไว้ที่หน้านะคะ มาดูกันเลย
หมาม่าจะใช้กล่องสีชมพูในการแต่งหน้านะคะ สามารถใส่คอนแทคเลนส์เปลี่ยนตาได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเราสองคนจะไปแต่งตัวกันต่อค่ะ
มาม่าเร็วๆไปแต่งตัวกัน อุ๊ยเห็นร้านตัดผมไปตัดผมก่อนก่อนดีกว่า
มาแล้วเลือกทรงผมก่อนดีกว่าค่ะ มาเลือกทรงนี้ละกัน ว้าว กลายเป็นเด็กน่ารักไปเลยจ้า
งั้นตั้งใจเอาทรงนี้ค่ะ
ย้อมสีผมกันด้วยนะจ๊ะตั้งใจ
ได้เลยค่ะ
ไปจ่ายเงินกันก่อนจ้า
จ่ายตังค์เสร็จแล้วไปซื้อเสื้อผ้ากันต่อนะคะ
เรามาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านกระต่ายน้อยกันจ้า มาถึงแล้วมาเลือกเสื้อผ้าการตั้งใจ หนูจะเอาตัวไหนจ๊ะ
เดี๋ยวหนูเลือกก่อนเอาสไตล์สีสันสดใสเลยกัน
มาม่าตัวเนี้ยแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า ใส่คู่ข้างละสีไปเลย เท่ฟุดฟุด
เดี๋ยวหนูขอใส่ผ้าพันคอด้วย อุ๊ย เปลี่ยนเป็นสร้อยดีกว่า
มาม่าขอสะพายกระเป๋าหนึ่งใบ
เสร็จแล้วเราสองคนก็มาถ่ายรูปกันค่ะ
เอาแอคท่าเร็วตั้งใจ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปที่บ้านหลังไหน การฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะคะ
ฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย